เนี่ย
รูอะไรรูปูหรือเปล่า
น่าจะไม่
แคลบแคลบแคลบ
ไหน
เอาเสียมขุดดูสิ
ขุดดู
ขุดดูสิ
ไหนอ่ะขุดนี่ไหน
ไหน
อ้าวเนี่ย บอกแล้ว
เอาเสียมให้พี่อุ่นขุดเลยพี่อุ่นเห็นน่ะ
อ้าวพี่ขุดเอง
ปล่อยนี่วะปล่อยปล่อยปล่อยพี่อุ่นขุดเลย เห็นไหมตัวอะไรปูแน่นอนอยู่ในนั้นแหละปูตัวเล็กตัวใหญ่ล่ะ โอ้พี่อุ่นเก่งมากเลยขุดเลยลูกเจอไหม
ไม่เจอ
อ้าวทำไมไม่เจอล่ะทีเนี้ยนี่ว่าจะแย่งพี่ดิเดี๋ยวมันเสียมก็ชนกันเวลาคนหนึ่งขุดก็ไปเขาขุดไปเลยไม่ต้องมาแย่งกันไง
อ้าวก็
พี่อุ่นเหนื่อยพี่อุ่นก็จะเปลี่ยนให้หนูขุดเองไง อืม เห็นไหม เออใกล้เจอแล้วเว้ยทำไมเก่งนี่วะ มันเคาะเคาะเคาะมันจะออกเองเคาะดินให้หลุดเห็นไหมดินมันติดเสียมมันเคาะเคาะเคาะ เออออกใกล้
ไม่
นี่ว่าอย่าอยู่ใกล้ดิเคาะเคาะ เอาตีกับพื้นอ่ะเอาเสียมตีกับพื้น เอออย่างนั้นแหละเห็นมันก็หลุดออกเลยเห็นไหมขุดต่อได้ทีนี้ <laughs> แค่นี้เองง่ายๆขุดเลยขุดยังไงก็ได้แล้วแต่หนูไงไหนเห็นหรือยัง
แล้วขุดได้มาน้ำไหม
เห็นปูหรือยังล่ะ
ไอ้ไฟแห้ง
หืม
ปูปู ไหนปูปูไหน ชี้สิ ชี้สิ
ลงไปเดินในโคลนเลยสิกลัวอะไรเล่า
มันจมน้ำอยู่
ลงไปจับในโคลนเลยสิกลัวอะไรอ่ะ
นี่ นี่นี่ นี่
นี่ว่าอย่าเข้าใกล้มากเดี๋ยวเสียงพี่จะโดนหน้าตัวเองอ่ะ ได้ไหมพี่ปูพี่อุ่น เอ้า
เรียกพี่ปูนทำไม
<laughs> หลงไง นึกว่าเป็นพี่ปูนไงตอนพี่ปูนเด็กๆก็ชอบเล่นโคลนอย่างนี้แหละ
ชอบเล่นโคลนหนูล่ะ
เหมือนหนูก็ชอบเล่นโคลนอย่างนี้แหละ
หนูก็โดนบีบีเล่นโคลน
ใครเอาโคลนทาหน้าผิวจะสวยนะ
ทำไม
เขาเอาโคลนพอกพอกหน้าให้หน้าปุ๊บ เต็มไปด้วยโคลนแล้วก็เอาน้ำล้างออกผิวจะสวยเป็นนางงามเลย
อ๋อ
หลักการเลย เอาสิรีบพอกนะกลับบ้านจะไม่มีโคลนให้พอกนะ พอกไหม
โค
โอเคลุย ลุยเนว่าอยากสวยต้องเอาโคลนพอกเลยจัดการ
ได้ไหม
หลีกสิเนวาพี่อุ่นหลีกสิเนวาจะไปพอกหน้าสวยนะ
เอา
เอาเลยโคลนมาแล้วนี่มาถึงที่มีโคลนแล้วเร็ว
เอาหนู บอกแล้ว หนูไม่เอาอ่ะ
ระวังโดนหัวน้อง อย่าอยู่ใกล้กันมาก
ไม่เอาอ่ะ
กลัวใช่ไหม
หนูกลัว
กลัวก็ไม่สวยต่อไปแล้วไปไม่ว่าอะไรกัน
ไม่สวยไม่สวยก็มีเด็กตุ่ม มีเด็กตุ่มทั้งนั้นเลย ตลก
ตลก
พูดได้เหรอเห็นปูเปล่า เห็นปูยัง
<laughs> มันไม่มีปูหรอกตรงนั้นนะมีแต่โคลน ปูมันจะอยู่ข้างบนเนี่ย
เดี๋ยวน้องทำให้ปลาล่ะ
หึ
เดี๋ยวน้องทำให้ดู
ไหนไม่มีโคลนเลย เรามันโดนกันนั่นน่ะเดี๋ยวด้ามเสียมโดนกันนั่นน่ะเห็นไหม
แม่นะ
หนูก็จะเข้าไปใกล้พี่มากนักสิ
อยากทำ
เปลี่ยนทางหน่อยเปลี่ยนพี่น้องเล่นหน่อย
อย่า
เอาให้พี่เหนื่อยก่อนจะเพิ่งรอก่อนให้พี่หายเหนื่อยก่อน
อย่าอย่าอย่า
พี่อุ่นเป็นเป็นน้องเล่นบ้างสิ ลงไปเลยว่าลงไปจับปูในนู้นเลย
แม่หนูกลัวนี่
กลัวอะไร ไม่มีอะไรน่ากลัวเลย
หนูกลัวนี่
กลัวอะไรนี่กลัวปูหนีบเหรอ ปูหนีบอีปิอีปิอีปิ
ไม่ใช่กลัวนี่
เหรอ อย่าเข้าไปใกล้พี่มากเดี๋ยวเสียมจะโดนตาโดนหน้าไปมองไกลๆ
มาหนูอยากทำ
ฮะ
อยากทำ
อยากทำก็เปลี่ยนกันให้พี่อุ่นเหนื่อยก่อนนะพี่อุ่นจะเปลี่ยนเอง
น้ำไหลอ่ะ
มีน้ำไหลออกมาด้วยเหรออุ้ยแต่เป็นมันน้ำ น้ำบ่อน้ำใต้ดินไหลมานี่ดูสิ โอ้โหน้ำไหลมาเยอะแยะเลย โอ้โหน้ำไหลมาจากไหนวะเนี่ย
มาจาก
ปูหรือเปล่าวะ
นี่เหรอ